อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทางเพจ เจอกัน วันนี้วัน ศุกร์เนาะวันศุกร์ที่หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทักทาย เอฟ ซี ทาง ทีมงานมหาเฮง คลิปนี้ตามแนวทางลาวพัฒนา เอามาฝากคือเก่านะ เอามาฝากเป็นแนวทางเด็ดๆให้เบิ่งก่อนเพิ่นสิหมุนมือแรกนี่แล้ว นะของ คลิปนี้มีสองเซียนพี่น้องเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝากเข้ามาให้กับ เอฟ ซี เฮาก็มีของ อ่าลาวเซียนเขมราฐ แล้วก็เจนั่งไก่ย่างนะ อ่าก่อนอื่นก่อนจะไปเมืองแนวทางกะย้ำเหมือนเดิมพี่น้องนะทุกๆแนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมอันนี้เป็น ทางเดินของเพิ่นของแต่ละเซียนเพิ่นที่เพิ่นอ่า ฝากเข้ามาให้ เอฟ ซี เฮา สำหรับ เซียนเขมราฐเนาะก็มีทั้งแนวทางรัฐบาลไทยแต่ว่าคลิปนี้เอสเจี๊ยบจะลง แนวทาง ลาวพัฒนาให้เพิ่นเพิ่นฝากเข้ามา เอาของแนวทางลาวเขมราฐก่อนนะคะ มีสองมีสองเซียนให้ว่ากับอีกท่านหนึ่งก็คือ ลาวเจนางกลับมาแล้ว พอดีมีโอกาสได้พ้อเพิ่นก็เลยฝากเข้ามาให้เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณแนวทางเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี เฮา มักบ่มักพี่น้องก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักก็ก็ผ่าน อ่ะมาดูของวันศุกร์ มื้อนี้แหละพี่น้องมื้อแรกนี่สองทุ่มมันก็จะหมุนแล้วเพื่อมีโชคมีหมานำกัน อ่ะเป็นค่ากับข้าวรายวัน เซียนเขมราฐ อ่า เคยแตกอ่าเพิ่นแตกเลขห้าสี่นี่แหละพี่น้องเก้าสามห้าสี่อ่ากลับมาแล้ว เพิ่งส่งมาให้ก็เลยเอาเฝ้าลงคลิปอ่ะนะใครที่จะตามแนวทางของลาวเขมราฐเด้อพี่น้องเพิ่นปล่อยชุดตัวเดียวหรือว่าตัววิ่งมากก็คือไปได้ทั้งบนทั้งล่าง สองกับเก้านะคะวิ่งสองกับเก้า นี่ของเส้นเขมราฐเด้อพี่น้องเด้อเส้นเขมราฐก่อน จับคู่ อ่า มีจักชุดนี่อ่าเด่น เด่นสามชุดล่องสามชุดอ่ารวมกันเป็นหกแล้วก็จะมีตัวกันมาอีกสองหางนะ ผู้ใดงบหน่อยก็เอาที่เพิ่นเด่น เด่นสามหางที่เจ็บหนึ่งหกหาว่าน่ะก็มีสองสี่ ห้าสี่นี่ตัวนี้เพิ่นเคยแตกตรงพี่น้องตัวห้าสี่นี่ สำหรับวันศุกร์จะแตกไหมนะสองสี่ห้าสี่ห้าหก อันนี้คือคู่เด่นของเพิ่น ของเซียนเขมราฐเด้อ แล้วก็ จับคู่รองมาให้อีกสามอีกสามชุด หรือว่าผู้ใดจะมักชุดรองมีสามสองสี่สามหกสี่สามสองสี่สามหกสี่ เป็นชุดรองนะ แต่มีกัน อีกสองคู่สองหางก็คือสามหากับแปดสอง ถ้าผู้ใดงบหน่อย สองสี่ห้าสี่ห้าหก นะ อ่า ของเซียนเขมราฐเด้อพี่น้องเด้อนะจะให้ดูนะนี่เห็นบ่ เอาแคปภาพเลยนะแคปภาพอ่าวิ่งลูดสอง อืม ข่อยเมือง ถืออยู่พี่น้องคือว่าสองกับเก้าคือบ่เห็นมันจับคู่เก้าจักตัว เนาะสองกับเก้า รองเก้า อืม เอาแคปภาพพี่น้องนะเพิ่นส่งมาได้ก่อยก็ลงไปจังซั่นละ เอาไว้ง่ายจับคู่เลยพี่น้องนี่นี่สองสี่สี่ห้าห้าสี่ เวลาเขากะแม่นอยู่เด้อ ลาวเขมราฐนี่ออกตรงๆเนาะ นะจะฮือห้าอีกวะ เอาแคปภาพเลยนะคะ เด่นสองสี่ห้าสี่ห้า ห้าหก ตัวรองสามสองสี่สามหกสี่ตัวกันสามห้ากับแปดห้านะคะ เอาแคปภาพเลย ขอบคุณแนวทางจาก เซียนเขมราฐเพิ่นหลายๆเนาะคะเนาะ อ่ะไปต่อพี่น้อง หายไปโดนสำหรับเอ่อ ร้านส้มตำแม่นางไก่ย่าง ส้มตำบ้านย่างซ่องพี่น้องแซ่บแซ่บอ่ะไปกินลองเมือง ไปกินลองเมืองจังสิว่าแซ่บบ่แซ่บสำหรับ อ่าสองทุ่มกว่าๆเนี่ยเพิ่นว่างมาให้สามตัวให้มาสองชุดผู้นี้เพิ่นมีสามชุดสามตัวพี่น้องพี่น้องสิมักนำเพิ่นบ่ ก็ ก็บ่หลายคู่เนาะ เทียบหนึ่งหกขาเมืองแล้วก็ จับคู่นี่ให้มาสามชุด อ่าสามตัวปล่อยสองปล่อยสองหางนั่นก็คือหนึ่งเก้าห้าแล้วก็หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าหก จับคู่ห้าศูนย์ห้าแปดหกหนึ่ง อื โอ้ถ้าสามตัว หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าหก จับคู่ห้าศูนย์ห้าแปดเพิ่นบ่ได้วงพี่น้องนะมีห้าศูนย์มีห้าแปดมีหกหนึ่ง แต่ผู้ใดติดตาม ลาวเจ๊นางไก่ย่าง บางคนเพิ่นก็ว่าเปิดตัวกลับมาใหม่นี่ก็จะอาจสิฮือฮา เพิ่นให้มาบ่หลายคู่หรอกพี่น้องก็อย่างละสามคู่ ได้เวลาแล้วเอาพี่น้องเนาะได้แคปภาพอันนี้ของเจ๊นางเด้อ หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าหก เพิ่นให้มาแบบนี้แหละพี่น้อง จะตรงบ่ แต่ว่าตัดคู่ออกมามีห้าศูนย์มีห้าแปดมีหกหนึ่ง ห้าสาม สามคู่ อ่า หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าหก ว่ามีหนึ่งหกห้า <laughs> อันนี้ของ ของเจ๊นางเด้อของเจ๊นาง ร้านส้มตำไก่ย่างบ้านย่างซ่องพี่น้องไปใช้บริการเพิ่นได้ มีแนวทางเด็ดๆฝากพร้อมรัฐบาลไทยก็แม่นแม่นเด้อ ต้องติดตามดีๆติดตามตลอด อันนี้ก็กลับมาลงช่องอีกครั้งหนึ่งเพิ่นฝากเข้ามาก็เลยลงให้เดี๋ยวสิว่าอ่าเห็นก่อนออก อันนี้ให้รู้ก่อนออกนะเพื่อมีโชคมีมัน กับร้านตำบักหุ่งเพิ่น มีไก่ย่างมีข้าวเหนียว เอาใครได้กิน ยังก็ตำบักหุ่งแซ่บๆมื้อแลง <laughs> อันนี้ลาวส้มตำลาวตำแซ่บของ แม่นางเพิ่นพี่น้อง หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าหกโอ้เรียงเลยเนาะ ห้าศูนย์ห้าแปดหกหนึ่ง อ้าวผู้ใดที่ติดตามของไผกาพิจารณาเมืองเอาเด้อ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้อง เนาะค่ะเนาะผู้ใดฝันตรง เมื่อคืนเคยฝันได้จังสี่แล้วว่าซั่นคือคือกันคักแท้กับเจนางเพิ่นหนึ่งเก้าห้า ก็ไม่มานานแล้วนะสำหรับเก้าห้าไม่แน่นะคืนนี้อาจจะอาจจะกลับมา จะกลับมาแตกอ่า หนึ่งเก้าหนึ่งหก อ่า ออกออกเอียงกว่าพี่น้องออกวันวันศุกร์ที่ผ่านมาออกหนึ่งหนึ่ง ห้าเจ็ดบ่หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดมันเป็นเลขเบิ้ลเนาะ เป่านี่ก็ว่ามาโดนแล้วนี่เพิ่งเพิ่งแตก เมื่อวันพุธที่ผ่านมาหนึ่งหนึ่ง ห้าเจ็ดอ่าแม่นแม่น อันนี้ก็มีสองสองเสี้ยนเอามาฝาก ผู้ใดมักของ ลาวเซียนเขมราฐกะพิจารณาเมืองส่วนมากก็บ่ได้กลับดอกของเซียนเขมราฐ ถ้าเข้าคือเข้าหลุดคือหลุด ผู้ใดงบหน่อยก็บ่ต้องกลับดอกของเพิ่น แต่ว่าเจนางนี่ก็รอติดตามไปด้วยกัน ส่วนมากอาจจะแตกสามตัวเจนางตามที่อ่า แอด เคยอ่าสัมผัสเพิ่น ส่วนมากเพิ่นจะแตกสามตัวของเจนาง รอบนี้เพิ่นก็ฟันมาให้สองคู่ให้ว่าเด่นเก่งทั้งคู่หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าหกนี่ อ่าพิจารณาเมืองเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดงบหน่อยก็ค่อยตามชุดสามตัวเพิ่นดอก นะอ่ะก็ขอให้เฮงๆใครที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่คลิปนี้ก็เอาแนวทางค่ากับเขามาฝาก เอฟ ซี เฮาขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามทีมงานมหาเฮงที่ติดตามเจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel ที่เป็นกำลังแรงใจทุกๆการกดไลค์กดแชร์นะคะทุกๆคอมเมนต์ทุกๆความคิดเห็นอาจจะอ่านแน่บ่อ่านแน่ก็ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับมื้อแรกนี้ก็ขอให้เฮงๆมันๆเลยค่ะเด้อนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ